ครับ สวัสดีครับ ก้อยหอยมาจากกาฬสินธุ์ครับ พ่อฝากมาให้พร้อมปลาร้าสับแซ่บเวอร์วันฉลองครับผม หอยเชอรี่ แต่ว่าพ่อลวกมาแล้ว เดี๋ยวสิต้มอีกเทื่อนึง โอ้ย แต่หน่วย มีแต่แบบว่าสดๆ พ่อแม่พี่น้อง สิก้อยแซ่บๆ แต่ว่าสุกเด้อครับเนี่ย ก้อยมาแล้ว เดี๋ยวสิลวกน้ำร้อนอีกเทื่อนึงครับผม บอกคำเดียวว่าสิแจ๋วเลยล่ะ โอ้ เทลงไปเลย ชวบ นี่ กินสองคนบ่ต้องหลายครับ
อยากกินนั่นบักหอยนา บักหอยนั่นนะว่ะ
นี่ ลวกอีกทีนึงครับ ที่เหลือเอาไว้กินกับตำบักหุ่ง แจ๋วครับ นี่ครับผม ลวกน้ำครับผม ลวกอีกทีนึงครับผม หัวขาวจึงพูนครับผม โอ้ย มันสิ นะครับ ว้าว ครับผม ลวกเรียบร้อย ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนเฮาก็บ่มีหลายอย่าง ข้าวคั่วหน่อย ข้าวคั่วซื้อเขาเจ้าก็บ่ค่อยแซ่บปานใด คนโรยลงไป แล้วแต่จะชอบเผ็ดไม่เผ็ด น้ำปลา ครับผม ใส่จักหน่อยน้ำปลาแดกเพื่อความนัว ใส่หลายบ่ได้ คู่แนมหน้า
น้ำปลาแดกใส่โลด แต่ว่าอย่าเป็นอันนั้น
ขาดบ่ได้ครับผม
อันนี้ใส่หลายๆ
อุ้ย
ขาวจุนพูน
ขาวจุนพูน <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำบักนาวครับผม ตามด้วยนี่ครับผม หอม ครับผม แล้วสิใบมะกรูดแป๊บนึงนะครับเด้อ ใบมะกรูดครับผม ตุ๋ยลงไปเลย ครับผม ลองคนเบิ่งเด้อบาด
หมวกก็สั่งได้
อ๋อ
หมวกกี่บาท
200
200 บาท
โอเค ว้าว เดี๋ยว ลืมครับผม ผมสิใส่ดีเด้ ต้องใส่ดีด้วย คุณครูเขาไม่กินดีวัวนะครับ ก็ผมจะกินนะครับ อันนี้คือแบ่ง อันนี้คือดีวัวเป็นกรวด ใส่เลย มันจะขมอำลำ ว้าว
บ่มีก้อยเนื้อ
ใส่ได้คือเอาครับ บ่แม่นก้อยนี่แหละ มันสิเข้ากันปานหยัง เข้ากันปานเลีย เดี๋ยว สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม คุณครูยิ้มหน้าบาน เพราะว่ามื้อนี้บ่ผิดกัน กว่าจะทำฉากเสร็จแล้วผม มีกางเกงช่องเจ็ดสีแดงกับน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีกางเกง บ่อยากคุย บ่อยากคุยนะครับ ชกระดับลุมพินีแชมเปี้ยน ได้แชมป์ด้วย 15 ปอนด์ด้วยนะครับผม กว่าจะทำฉากเสร็จแล้วนะครับผม ก็สิมีเมนูครับผม ก้อยบักหอย พ่อฝากมาจากบ้านนะครับผม ต้องทำสองจานนะ เพราะว่าผมใส่ดีงัวอันนึง คุณครูไม่กินวัว ไม่กินขมด้วยนะครับ ก้อยของแต่แล้ว แล้วก็ขอบคุณพ่อจ๋าด้วย พ่อผมดีดีครับผม หมากลิ้นฟ้า ครับปลูกมา 2-3 ปีเป็นหมากแล้วหมากลิ้นฟ้าอยู่บ้านพ่อก็ส่งไม่กินพร้อมปลาแดกแซ่บเวอร์ บ้านนี้สิกินก้อยหอยได้เด้อผมแม่พี่น้อง หอยสดๆหอยหน่วยใหญ่อันนี้คือสุกนะก้อยสุกนะก้อยสุกครับผมไม่ใช่ก้อยดิบถ้าก้อยดิบผมจะทำอีกแบบนึง
หน่วยใหญ่เลย ถึงบอกหั่นให้เลยอ่ะ
เป็น อย่างผมลำเลย
ใหญ่บ่คักเด้อมึง
นำเลย นำเลยไม่จับ ผักนะ
บ่เอาผัก
เอาผักนี่เลย
แล้ว
บ่ค่อยมาครับ เอานี่กินน้ำ
มันบ่เข้ากัน
เขา เมื่อแรกที่ถ่ายคลิปว่าผิดกันนั่นเนาะ
ผิดคือเก่า
ผิดคือเก่า สดๆหอยก้อยครับผมก้อยสุกบ่ปานใดก้อยดิบแจ๋ว ใส่ดีงัวแจ๋วเลย
แต่ว่ามันหน่วยใหญ่ ถึงบ่หั่นน่ะ
ยำยำปุ๊ดๆดูเลย
แซ่บอยู่แต่ว่ามันไข่ก็รอบที่เราอยู่
เอามันบ่ค่อยสด
ย่านเจ้าไปฮะ
ยำเลยตัวเอง แล้วเขาเรียกให้
จับเอาหรอก
ยำเลย ใส่เขาน้ำ ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองให้ด้วยครับเด้อวันฉลองแซ่บเวอร์ภาษาไทยล่ะ ให้มัน 60,000 70,000 หน่อยนะครับนะ หรือบอกสองเศร้าไปโบกหนึ่งผม น้ำพริกป้อม เขาขันเอาเด้จังเลย ใส่สองสาม ทำเลยตัว มันหอยสุกเฮ็ดสุกแบบมันบ่จั่วจัด มันเลยบ่ค่อยจั่วจัดปานใด ถ้าแบบว่าสดๆนี่ยำปุ๊ดๆพุ่นแล้วเอ้ย มันสิโซฟาไปอีกแบบนึงพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่า
ใส่กับดีงัวเด้อ ใส่กับดีงัวมันสิขมลำฮะ
บ่เอาเหนียว
เอาเนาะ แซ่บๆ โอ้ จวดจัดดีว่ะ ใส่ดีไปขมอำลำ ถือว่าผ่านบ่
กินได้อยู่
กินได้บ่ ถือว่าผ่านจักหน่อยบ่
โดนๆ กิน
โดนกินตัว อันนี้ก็ผู้เฒ่าฝากมาเนาะ ขอบคุณพ่อฝากมา เบิดอาจารย์ผม ยำเลยตัวเอง ยำเลยแม่จ๋า ยำเลย มันพอดีก็ได้
แต่เขาจัดฟันมา ฟันเขาไม่ดี
แซ่บคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้ ก้อยบักหอย หน่วยใหญ่ๆ นี่ครับ โอ้ย อำลำ คนอันมักว่าเมียข่อยหน้าบูด บ่ได้หน้าบูดเด้อ เพราะหน้าทรงนี้เนาะ เมียผมตาฮักตลอด เอาคุณครูจับอีกสักคำ ก็สิบ่คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ ก้อยหอย เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องยูทูบ wanchalong แซ่บเวอร์ด้วยนะครับ ปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ